สวัสดีค่ะวันนี้ทำขนมลูกตาลลอยแก้ว ลูกตาลลอยแก้วหอมกลิ่นชมนาดไปดูการทำกันเลยค่ะว่าหอมแค่ไหนอร่อยแค่ไหนเพราะว่าเราทำแล้วเราไปแช่ตู้เย็นให้มันหอม อบหอมเหมือนกับเราอบขนมควนเทียนค่ะ จะทำลูกตาลลอยแก้ว ใส่ดอกชมนาด ชมนาดกำลังบาน กลิ่นหอมฉุนเลย ทำลูกตาลแล้วก็เอาดอกชมนาดมาลอยมันจะหอม ลูกตาลลอยแก้วหอมกลิ่นชมนาด อันนี้แช่ช่องฟรีซไว้ให้มันแข็งแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาร่อนง่ายร่อนออก จะไม่ใช้ใบเตยจะใช้ดอกชมนาด ฤดูดอกชมนาดออกแล้วดอกชมนาดบานหอมหอมค่ะทีนี้จะเอามาทำ ขนมลูกตาลลอยแก้วจะเอากลิ่นชมนาด ได้ความเย็นและร่อนออก อันนี้คือลูกตาลที่แกะแล้วเราจะเอามาหั่นค่ะ หั่นแล้วก็จะไปทำลูกตาลลอยแก้ว เอามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเป็นขนมหวาน กลิ่นชมนาดชมนาดกำลังบานดอกสวยสวย กลิ่นหอม ลมโชยมาหอมมากเลย ดูดิ นี่คือลูกตาลที่เราหั่นแล้วค่ะ จะเอาไปทำลูกตาลลอยแก้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำเชื่อม หรือว่าน้ำหวาน ต้มลูกตาลค่ะ ต้มให้สุกก่อนถึงจะใส่น้ำตาลค่ะ นี่ใส่น้ำตาลเข้าไป สีมันก็จะใสแล้ว ทำกินเองค่ะไม่ได้ทำขายถ้าทำขายเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆใสๆบางๆอันนี้เราทำกินเองเราก็จะหั่นชิ้นโตๆอย่างนี้แหละ ทำชิ้นเบ้อเร่ออย่างนี้แหละ ทำขายก็จะทำอีกอย่างหนึ่งแต่ก็สูตรเดียวกันเลยค่ะวันนี้ไม่ใช้ใบเตย จะเอาดอกชมนาด หอมๆปล่อยให้มันเย็นพอมันเย็นเราก็ตักใส่ภาชนะหรือว่าใส่ถ้วยใส่ชามหรือว่าจะเอาแช่ทั้งหม้อก็ได้ เราจะเอาดอกชมนาดนี้มาลอยพอมันเย็นแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นกลิ่นมันก็จะออกหอม กลิ่นชมนาดนี่เขาเอาไปทำขนมดอกไม้อะค่ะกลิ่นมันจะออกแบบนั้นแหละเหมือนขนมดอกไม้มันจะหอมหอมเย็นๆหอมชื่นใจ นี่ก็ได้แล้วหวานมากหวานน้อยมันแล้วแต่คนชอบสำหรับเราเราไม่เอาหวานมาก หอมหอมค่ะพอใส่น้ำตาลลงไปนี่กลิ่นหอมลูกตาลมันจะออกมาเลยลอยออกมาเลย ลูกตาล1 กิโล เสร็จแล้วค่ะลูกตาลลอยแก้วใส่แล้ว ใส่แล้วหอมแล้วเราจะปล่อยให้เย็นพอเย็นเราจะเอาดอกชมนาดมาโรย แล้วก็ปิดไว้เอาความหอมของมันให้มันหอมระอุอยู่ในนี้ เราจะเอาไปแช่ กับไอ้ ดอกชมนาดค่ะ ลูกตาลลอยแก้ว ให้มันหอมๆที่บ้านปลูกไว้งามงามดอกชมนาดเวลามันออกดอกนี่หอม เดี๋ยวเราจะเอาไปลอยกินชมนาดดอกชมนาดค่ะ จะได้หอมๆแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้มันหอมอบควันเทียนนะคะมันจะหอม อันนี้เราจะเอาไปอบ ดอกชมนาด ค่ะอันนี้คือดอกชมนาดเราจะเอามาลอยกับขนมนี่ลูกตาลลอยแก้วค่ะ จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ